สวัสดีพี่น้องป้องปายสุหม่องสุบอนครับ พอดีบ่าวผือมาเลาะสวนครับก็เลย ก็เลยเห็นเพิ่นปลูก บักกาแฟครับ พันธุ์อาราบิก้าป่ะ นะครับนี่ เออนี่อยู่อำเภอเสิงสางนะครับนี่ พื้นที่อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ มันสามารถปลูกได้คือกันครับอยู่นี่ครับ กาแฟ ในพื้นที่โอ้นี่มันหักตัวนะในพื้นที่อำเภอเสิงสางนะครับ พื้นที่ ปลูกไม้ผลได้ทุกชนิด อันนี้กาแฟพันพัน อาอาราบิก้า นะเขาก็บ่ค่อยคุ้นชื่อครับพี่น้องนี่ มองนะ นี่ มันสุกแล้ว เดี๋ยวชิมชิมมึงนะ มันจะเมาบ่บักกาแฟนี่ นี่หน่วยดิบมัน บีบมึง เนี่ยพี่น้องนี่หน่วยมัน บีบ โอ้เนี่ย อือหือ ก็บ่เก็บบักกาแฟ เอาไปตากแห้งปั้นนะยาย เหนียวเหนียว เม็ดมัน อาราบิก้า ครับ อ่ะอันนี้ เอามาให้พี่น้องเขาเบิ่งว่าอยู่พื้นที่อำเภอเสิงสางครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ ก็ปลูก กาแฟได้คือกันครับ นะครับ นะปลูกหน่วยดกซะแม่นี่ บ่ครับ หน่วยมัน ครับอ่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจบ่าวผือพาเลาะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ